สวัสดีครับวันนี้อยู่ผม MinecraftEagle Gamer นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนทำอะไรวะ เครื่องสอนทำที่กระโดดนะหรือเครื่องกระโดดนะเนี่ยที่ผมทำอยู่ มันจะค้างๆหน่อยครับ วิธีการใช้ก็ ง่ายๆครับ เงียบ เงียบเงียบแทมเบอรีนนะไม่ที่มันที่อะไรวะ ไม่รู้ เงียบนี้ ไม่เงียบ ไม่เงียบแทมเบอรีนนะ เงียบก็ วิธีการทำครับ ง่าย ง่าย ง่ายมาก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 นะครับที่ต้อง มีก็คือ dropper ที่มี ไอ้สามเกียร์อยู่แปะด้วยแล้วก็เครื่อง ไอ้นี้ เนสโตรน ไอ้นี้ บล็อกอะไรก็ได้ แล้วก็ slime block ที่การทำครับ ง่ายๆหนึ่ง คุณตั้งเท่าไหร่ก็ได้ แต่ผมตั้งสักสี่ ก็พอ ต้องใช้เป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุด ห้า จุดสามนะเพราะว่า อันนี้มันจะเก็บบักนะ แบบนี้มันจะเก็บบักแบบนี้ เกียร์ เนี่ย ถ้าเวอร์ชันอื่นใช้ได้ก็ ดีครับแต่ของผมใช้ไม่ได้ครับไม่ทราบเพราะเป็นที่อะไรครับ ไปถ้ามีเสียงรบกวนก็ ขอไป อย่างยิ่งนะครับ ครับ ครับ อ่า ก็ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับเขามีช่องของผมนะ ก็ให้ช่วยติดตามเขาด้วยนะ จาก MinecraftEagle Gamer นะครับ เขาเป็นเพื่อนผม ก็ ระดับปีได้วะ เอ้ยมัน พอดีเขาอยู่ชั้นเดียวผมอะ เกีย ตามมา นี่ไง นี่ไง ปรับตัวไหนก็ได้ผมจะปรับเป็นสูงสุด เงียบนะ โอเค โอเค เดี๋ยวตั้ง slime block ไปนะครับ ถ้าไม่เสียงรบกวน ขออีกครั้งนะ อย่างยิ่งครับ โอเค ก็กูเริ่มเลยอ่ะก็เริ่มเลยอ่ะ เงียบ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  นะแล้วกลัวต่างๆขึ้นมา ก็ดึงไปเลยเย้ นะ ง่ายๆนะ ไม่ยากนะนี่ครับเห็นไหม นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเย้ เนี่ย นี่ ถ้าชอบก็ ช่วยกดไลค์และกดแชร์และ subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เย้